สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะงวดก่อนนะคะก็แอดมินก็ให้เข้านะคะสำหรับสูตรที่1นะคะแอดมินให้เข้าแอดมินเขียนว่าตัวชอบเลยนะคะมาตัวชอบเลย36นะคะ เข้าจริงๆนะคะก็ได้เฮกันไปนะคะ36นะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะแนวทาง ของวันนี้กันเลยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี4 7 9 5 2อันนี้เฉพาะสูตรที่1นะแอดมินจะไม่เอาสูตร2มารวมกับสูตร1นะทุกคน แอดมินให้เด่นไปที่2กับ4นะคะเด่น2และเด่น4นะคะ2 4นะคะก็ เอามาจับคู่กันไปนะคะ2 4นะคะ เราก็มาเจาะ2กันนะคะ เราก็มาเจาะ2กันก็จะมี20 25 29นะคะ สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี 45 47 49นะคะ อันนี้26นะคะ อันนี้46สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี65 27 89 50นะคะ แอดมินทำไมไปเอา50มา โอ้ยพี่น้องเอามารวม ไม่ใช่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ อันสูตร1นะคะมาใส่สูตร เอามาใส่สูตร2ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวมินขออนุญาตตัดออกนะ เอาไปสูตร1นะคะสูตร1จะไม่มี89นะคะ สูตร1ก็จะเป็น97นะคะมี97แอดมินขออนุญาตตัดออกนะคะ89นะคะ สูตรที่1 50ก็ไม่มีนะคะสูตรที่1จะเป็น75นะคะ โอ้ยแอดมิน อุตส่าห์จดไว้แล้วนะคะ ตัดออกนะคะนี่มาอยู่ในสูตรที่2นะทุกคน75นะคะสำหรับสูตรที่1นะคะ แอดมินก็มารวมกับสูตร2นะคะโอ้ยเนาะ สำหรับเบิ้ลนะคะสูตรที่1ก็จะมี77นะคะ77กับ11นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น25 47 49อันนี้ ชอบนะคะ5 6 5กับ59นะคะ อันนี้ชอบทั้งคู่นะอันนี้ชอบทั้งคู่เลยนะคะ คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น9779นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า